สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ ยูนิเทคพลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
และการโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
ครับวันนี้หัวข้อของเรานะครับ ก็เกี่ยวกับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกครับ โอ้โหนะหลังจากที่เกมลีกเนี่ยลงเตะไปแล้ว
หนาว
ห้า นัดครับก็เรียกได้ว่าเก็บชัยชนะแบบ
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ชนะรวดทุกนัด
ถูกต้อง
นั่นก็คืออาร์เซนอลครับ ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าทำผลงานได้แบบติดลมบนมากๆ ในเกมล่าสุดแม้ว่าจะเจองานยากนะ เพราะว่าต้องพบกับแอสตันวิลล่า
ครับ
นะครับ โดนตีเสมอด้วย แต่ก็ยังยิงประตูชัยแล้วก็คว้า
อืม
สาม แต้มได้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์นะ เป็นการวิเคราะห์นะครับ ไม่ใช่การเจิม
อืม
นะต้องบอกทุกคนแบบนี้นะครับ ว่าโอ้โหฟอร์มแบบนี้เนี่ยนะจะไปได้ไกลถึงขนาดที่ลุ้นแชมป์เลยหรือเปล่า หรืออาจจะต้องมองอ่ะค่อยๆไปทีละก้าวมอง
อ่า
อืมอืม
ไปที่การติด top four
ครับ
นะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของอาร์เซนอลแต่ว่าก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ
ครับ
เริ่มที่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
ขวดนี้ครับผม
ขอคำว่าจ่าฝูง
โอเค อือหือ จ่าฟุ้งสดชื่นเหมือนอยู่บนไหล่เขา นี่
นี่นะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากนี่ด้วยครับเคแบงก์
อืม
จากธนาคารกสิกรไทยนะครับ ก็มาพร้อมกับบริการ Dolphin Money ครับ สินเชื่อส่วนบุคคลนะ
ครับ
ก็กู้ง่ายๆครับ ผ่านแอปพลิเคชันของ Dolphin ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ให้วงเงินมากสุด ห้า เท่า ดอกเบี้ยแค่ สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ก็เอาไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินครับ ถ้าไม่ใช้เนี่ยก็ไม่เสียดอกเบี้ยครับ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนี่ครับ เครื่องสำรองไฟเซอร์คอนครับ เครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech นะครับ ก็ป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะ ด้วยเทคโนโลยีครับ รูปคลื่นบริสุทธิ์ Pure Sine Wave นั่นเองนะครับ ก็หาซื้อได้แล้วนะที่บาดาน่าทุกสาขาครับ หรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็มีที่ เจ ไอ บี นะครับ มี Shopee มี
ครับ
Shop at ทเวนตี้โฟร์ นะครับ ก็ตามหาตามซื้อกันได้นะครับอ่ะ
ครับ
ครับ
โอเคครับมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพก่อน
ใช่ ปัจจัยแรกที่สื่อวิเคราะห์กันว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยติดลมบนในตอนนี้ อย่างแรกที่มองข้ามไม่ได้ก็คือการลงตลาดได้เร็วนะครับ ปิดตลาดซัมเมอร์ได้ไวมากๆก่อนทีมอื่น ทำให้ทีมเนี่ยพร้อมตั้งแต่ช่วง pre-season แล้วนะครับแล้วก็ลากยาวมาถึงช่วงซีซั่นใหม่แบบนี้
อืม
ซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยกับเอดูผู้บริหารตัวหลักของสโมสรดำเนินการเสริมทัพนักเตะที่ต้องการได้เร็วแบบสุดๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นคนในภาพนะครับกาเบรียลเชซุสเซ็นมาตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมนะฮะหรือว่าจะเป็นโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแบ็กซ้ายคนใหม่ที่เซ็นเข้ามาเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบสอง กรกฎาคมเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยพอมีแนวโน้มที่ทีมจะไม่ได้ลิซานโดรมาร์ติเนสของอาแจ็กซ์ก็เปลี่ยนมาปิดดีลซินเชนโกได้ทันทีก็คือไม่รอนานนะครับถ้าเกิดตัวนี้ไม่ได้ก็ไปปิดคนใหม่เข้ามาที่มีโปรไฟล์ใกล้เคียงกัน
อืม
อันนี้ยังไม่รวมแข้งรายอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นแมตต์เทอร์เนอร์นายด่านมือสองที่ก็เซ็นล่วงหน้ามาตั้งนานแล้วโดยจะมีแค่ฟาบิโอวิเอร่านะครับกองกลางที่อาจจะยังไม่ได้มีส่วนมากนักเพราะว่าเจ็บไปซะก่อนนะครับแต่ว่าภาพรวมถือว่าเสริมทัพได้ไวมากๆส่งผลให้เตรียมทีมได้แบบเน้นๆเลยนะครับตั้งแต่ pre-season ไม่ต้องมาพะวงตลาดแล้วก็คือได้ตัวที่ต้องการมาพร้อมแล้วนะครับแล้วก็สามารถลงเรื่องของแท็กติกได้ทันทีก็เริ่มจากชนะเนิร์นแบกมา
อืม
ห้าสาม นะครับช่วง pre-season ชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ แล้วก็ชนะออร์แลนโดซิตี้มา สาม ประตูต่อหนึ่งครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยกาเบรียลเชซุสเข้าฝักมากๆเข้ามาเนี่ยแทบไม่ต้องปรับตัวเลยนะครับก็ยิง
อืม
ใช่
ประตูกระจุยเลยก็เป็นการร่วมงานกับนายเก่าที่เคยทำงานกันมาก่อนที่แมนซิตี้ก็คืออาร์เตต้านะครับจากนั้นครับพวกเขายังสานต่อฟอร์มโหดถล่มเชลซี
อืม
สี่ศูนย์ นะครับซินเชนโกเริ่มประเดิมสนามแล้วก็เล่นได้ดีทันทีนะครับไม่ต่างจากเชซุสเท่าไหร่ก่อนจะเตะอุ่นเครื่องอีกนัดหนึ่งก็คือถล่มเซบีย่าในรายการ เอมิเรตส์คัพนะครับ หกต่อศูนย์
อืม
ฟอร์มดีกันมากๆเรียกว่าถ้าเกิดนับเกมอุ่นเครื่องที่เตะแบบเปิดสนามเนี่ยแล้วก็ ในหลายๆนัดที่ตามมาอาร์เซนอลชนะรวด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ pre-season และลากยาวมาเลย
โอ้โห
อืม
ก็ไม่แปลกที่ว่าทำไมถึงเห็นว่าพวกเขาเนี่ยอยู่เป็นจ่าฝูงของตารางเพราะว่าเสริมได้ตรงจุดเสริมได้ไวแล้วก็ทำให้ตั้งขายได้สบายๆ
นี่เมื่อรวมกับ ห้า นัดในพรีเมียร์ลีกที่ชนะรวดไปเนี่ย
อืม
นั่นหมายความว่าเกมไหนที่เตะแบบเปิดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ
โหด
ใช่นะครับแล้วก็พวกตัวที่เซ็นเข้ามาอย่างที่บอกยิ่งคุณได้เวลาในการปรับตัวมากเท่าไหร่
อืม
ฟอร์มที่มันออกมาในสนามการเจลกับเพื่อนๆมันก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น
ถูกต้อง
นะครับคืออย่างเชซุสเนี่ยผมว่าเป็นตัวพิสูจน์ได้เลยนะว่านี่คือเผลอๆถ้าเกิดว่ายังรักษาความสม่ำเสมอได้แบบนี้นะอาจจะเป็นแบบการเซ็นสัญญาที่หนึ่งในดีลที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกเลย
อืม ไปลุ้นกับพวกฮาแลนด์พวกนี้ ซึ่งผมว่าการที่ทีมไหนเนี่ยเคาะ line up สิบเอ็ด ตัวจริงได้ตั้งแต่ตอน pre-season ถือว่าดีนะ
อืม
อืม
นั่นหมายความว่าแท็กติกคุณลงตัว กลยุทธ์คุณลงตัวและอยู่ที่ว่าผลงานจะเป็นยังไง ซึ่งต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลเตรียมทีมได้เร็วจริงๆ
ถูกต้องนะครับทีนี้การจัดการนักเตะที่ไม่ใช้และที่สำคัญคือการเลือกกัปตันทีม
อืม
นะคนใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวทางที่อาร์เซนอลมีการเริ่มทำตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะเปิดซีซั่นมาเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ทำงานได้ดีเพียงแค่การซื้อนักเตะเข้ามาอย่างเดียวแต่ขาออกเนี่ยเขาก็ดำเนินการได้ดีด้วยเริ่มตั้งแต่ฤดูกาลก่อนนะครับเด็ดขาดมากๆก็คือเลือกที่จะปล่อยปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองออกไปตั้งแต่ตอนเดือนมกราคมคือจริงๆถามด้วยเรื่องของฟอร์มเนี่ยนะ
อืม ครับ
อืม
คือโอบาเนี่ยอาจจะเสียสมาธิ
ครับ
นะแต่ว่าด้วยระดับของเขาพอมันมีปัญหานะ ที่แตกหักกับทางมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็เรื่องของพฤติกรรมส่วนตัวนะการมาซ้อมสายจน
ใช่
ใช่
เป็นเหตุให้โดนยึดปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยมันถึงจุดที่มันไปต่อด้วยกันไม่ได้
อืม
ถามว่าแฟนๆอาร์เซนอลเสียดายไหมผมว่าหลายๆคนก็อาจจะเสียดายนะแต่พอมันเลือกที่จะตัดออกไปก่อนเลยดีกว่า
ใช่
นะครับมันก็เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะเพราะว่าไอ้ปัญหาที่มันคาราคาซังเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นกับเคสของโอซิลมาแล้ว
ใช่
นะคือเลือกเลือกที่จะปล่อยแล้วก็ลดเพดานค่าเหนื่อย
ใช่
นะเอาตรงส่วนที่จะต้องจ่ายให้กับโอบาเมยองเนี่ยไปเซ็นสัญญากับนักเตะคนใหม่ดีกว่า
For team ก่อน
อ่านะครับเอาทีมมาเป็นที่ตั้งส่วนในซัมเมอร์นี้เนี่ยก็มีการปล่อยตัวอเลซองลากาเซตออกไปแบบ free agent มาเตโอเกนดูซี่ครับที่ได้เงินกลับมา เก้า ล้านปอนด์
โอ้
แมตต์เลโน่ครับปล่อยไป แปด ล้านปอนด์ลูคัสตอเรล่าไม่ได้เปิดเผยค่าตัวแล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะแต่ว่าที่เด็ดที่สุดเนี่ยคือนิโคลัสเปเป้ครับหลังจากที่ยืดเยื้อมานาน
อืม
นะคือให้โอกาสแล้วลงเล่นแล้วลงเล่นอีกนะคือฝืนใช้งานแล้วแต่ก็ยังเข็นไม่ขึ้นครับ
อืม
อืม
เล่นไม่ออกจนในที่สุดเนี่ยก็ต้องไปย้ายแบบยืมตัวนะอาจจะยังไม่ได้ขายถาวรแต่ก็ถือว่าเป็นการลดภาระในเรื่องของค่าเหนื่อยลงไป
ใช่
นะครับเรียกได้ว่านักเตะที่ไม่ได้ใช้งานหรือว่าเป็นพวกเดดวูดเนี่ยก็คือปล่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับผม
คนที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีม อาร์เตต้าเคลียร์ได้หมดในซัมเมอร์นี้นะ
ใช่นะครับเท่านั้นไม่พอครับมีการแต่งตั้งมาตินโอเดกาดเนี่ยขึ้นมาเป็นกัปตันคนใหม่ด้วยนะสื่ออย่าง The Athletic ยู เค เนี่ยเขาชื่นชมครับบอกว่าโอเดกาดอาจจะ เป็นแข้งใหม่ด้วยนะ
อืม
ก็คือเพิ่งย้ายมาเมื่อเมื่อซัมเมอร์ก่อนนู้น
ประมาณสองปีอืม
ใช่นะครับแล้วก็อายุเนี่ยเพิ่ง ยี่สิบสามปี
ก็ยังดาวรุ่งอยู่นะเอาจริงปลาย
แต่ว่าถ้าดูในตัวเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำอย่างเต็มเปี่ยมแถมยังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับลงเล่นทั้งห้านัดเลย ยิงไปสามประตูสถิติการทำเกมยอดเยี่ยมครับมีการสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยนัดละ หนึ่งจุดสอง ครั้งแล้วก็เลี้ยงบอลนัดละ
ๆอืม
หนึ่งจุดแปด ครั้ง
คือโอเคมันอาจจะยังไม่มีตัวเลขแอสซิสต์ก็จริงนะ แต่ว่าผมดูตั้งแต่นัดที่เจอกับฟูลแลมอ่ะที่ยิงแซงชนะ สองหนึ่ง
อืม
วันนั้นมีช็อตหนึ่งที่โอเดกาดงัดบอลข้ามหัวผ่านแนวรับฟูลแลมแบบ ว้าว คือแบบถ้าเอาฟอร์มฤดูกาลนี้นะ ผมว่าคนที่ทำเกมโหดรองจากเควินเดอบรอยนะ ผมให้โอเดกาด
อืม
ครับ
เอาเฉพาะตัว playmaker ตัวทำเกมนะ ผมว่าโอเดกาดปีนี้เล่นดีจริงๆนะครับอ่ะนี่คือเหตุผลข้อที่สอง
ใช่
ไปดูเหตุผลข้อที่สามครับ เขาบอกว่าแท็กติกที่ลงตัว แล้วก็ตัวเลขการลุ้นยิงประตูกับโอกาสโดนคู่ต่อสู้ลุ้นยิงเนี่ยดีขึ้นแบบชัดเจนเลยนะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าอาร์เซนอลเนี่ยเล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นหลัก เพราะว่าบทบาทตัวจริงก็คือกรานิตชาก้ายืนคู่กับโทมัสปาเต แล้วก็มีโอเดกาดเป็นกองกลางตัวรุก แต่จริงๆคือสลับกันเล่นสองแผนระหว่างเกมเลยนะ คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง กับ สี่ สาม สาม อันนี้ผู้การน่าจะ get ดีเพราะว่าเอริกเทนฮากก็แบบนั้นเหมือนกัน
ทำเหมือนกัน
สลับกันไประหว่างเกมได้ ซึ่งช่วงนี้สลับมาเล่น สี่ สาม สาม เนี่ยก็จะเป็นปาเตยืนห้อยต่ำสุด แล้วก็กรานิตชาก้ากับโอเดกาดเนี่ยยืนสูงขึ้นไป กุนซือมิเกลอาร์เตต้าเคยให้สัมภาษณ์ด้วยครับว่าเป็นความจริงที่บทบาทใหม่ของกรานิตชาก้าเนี่ยต้องเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษมากยิ่งขึ้น
อืม
นอกเหนือจากเรื่องของ formation แล้วครับต้องชมว่าอาร์เตต้าเนี่ยพัฒนาแนวทางการเล่นของทีมได้ดีมากด้วย แม้ช่วงแรกอาจจะอุปสรรคเยอะหน่อย แต่จนถึงตอนนี้ตัวเลขจากสื่อ The Athletic ยู เค บ่งบอกว่าผลงานอาร์เซนอลดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะครับ ไปดูกราฟิกกันหน่อยครับ Athletic ยู เค บอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยตั้งแต่ยุคของกุนซืออูไนเอเมรี่มาจนถึงมิเกลอาร์เตต้าในปัจจุบันให้ดูกราฟิกนี้ไว้นะครับ สีน้ำเงินนะครับคือการลุ้นยิงประตูแบบจะแจ้งใส่คู่ต่อสู้ ลุ้นยิงในแบบที่โหลูกนี้มันต้องเป็นประตูอะ
อ่า
จ่อๆเผาขนแบบนี้เรียกว่าค่า expected goal ส่วนสีแดงคือค่าที่อาร์เซนอลโดนคู่ต่อสู้ยิงล่อเป้าบ้างนะครับจะเห็นว่าซ้ายสุดนะครับในยุคของกุนซืออูไนเอเมรี่เนี่ย
อืม
ตัวสีน้ำเงินกับสีแดงอ่ะแทบจะอยู่ระนาบเดียวกันเลย
เออมันมาด้วยกันเลยนะ
นั่นหมายความว่าเมื่อคุณมีโอกาสยิงคู่ต่อสู้แบบจ่อๆเท่าไหร่ คุณก็โดนคู่ต่อสู้ลุ้นยิงแบบจ่อๆไม่ต่างกัน
อ่า
อืม
นะครับ เรียกว่าไม่ดี
ครับ
นะครับ แล้วก็เข้าสู่ยุคของกุนซือมิเกลอาร์เตต้านะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พวกเขาเนี่ยมีโอกาสยิงแบบจ่อๆเนี่ยเฉลี่ยนัดประมาณ หนึ่งจุดห้า ครั้ง แต่ว่าโดนคู่ต่อสู้ล่อเป้าเน้นๆเนี่ยเฉลี่ยลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดศูนย์ ครั้งนะ จะเห็นว่าพอเป็นยุคอาร์เตต้าเนี่ยเฮ้ยมันเริ่มไม่ได้อยู่ระนาบเดียวกันแล้วอะนะ
อืม
ใช่
ครับมันเริ่มมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผมว่าถ้าเกิดเอาที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของซีซั่นที่แล้ว
อืม
ครับ
มาจนถึงตอนนี้ให้ดูสีฟ้าของอาร์เซนอลไว้นะครับ ครึ่งฤดูกาลหลังซีซั่นที่แล้วมาจนถึงตอนนี้ มันห่างจากสีแดงเยอะมากเลยนะ
เออมันฉีกกันคนละฝั่งเลยครับ
ฉีกกันคนละฝั่ง จากตอนแรกมันอยู่ระนาบเดียวกัน ตอนนี้มันฉีกเป็นคนละฝั่ง จนกระทั่งจนถึงปัจจุบันเนี่ย เฉลี่ยแล้วนัดหนึ่งอาร์เซนอลจะมีโอกาสยิงแบบโอกาสทอง expected goal เนี่ยประมาณ สองจุดศูนย์ ครั้ง
ครับ
อืม
แต่โดนคู่ต่อสู้ล่อเป้าเนี่ยประมาณนัดหนึ่งก็ครั้งหนึ่ง
อืม
เรียกว่ามันมีช่องว่างแล้ว และเป็นช่องว่างที่ดี ซึ่งจุดนี้ต้องชมเลยว่ามิเกลอาร์เตต้าทำทีมได้ดีขึ้นจริงๆ ทำทีมให้จากตอนแรกโอกาสยิงจ่อๆประมาณนึงกลายเป็นดีขึ้นแบบแบบ
อืม
แบบพอสมควรเลยนะ
อืม
ส่วนไอ้เรื่องของการโดนคู่ต่อสู้ล่อเป้าเน้นๆน่ะจากแต่ก่อนเยอะ สุดท้ายมาจนถึงปัจจุบันโดนน้อยลง
ครับ
อันนี้ต้องให้เครดิตมิเกลอาร์เตต้า
อืมเป็นกราฟที่ทำให้แฟนบอลปืนใหญ่น่าจะเห็นแล้วใจชื้นนะผมเห็นแล้ว
อุ่นใจอ่ะ
ใช่
ผมยังรู้สึกว่าโอ้ดีว่ะทำไม
อุ่นใจขึ้น
ดี
มันฉีกกันได้ขนาดนั้นนะฮะ
อืม
อืม
คือแนวรับเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าซาลิบาเข้ามา
<laughs>
แล้วแล้วมีผลนะมีมีผลเยอะเลยซึ่งเป็นหัวข้อต่อไป
ถูกต้อง คือนอกจากที่เราเกริ่นกันไปแล้วเชซุส
<laughs> ครับ
โอเดการ์ดฟอร์มโหดกันจริงๆเนี่ยแต่ว่าแนวรับกองหลังก็ถือว่าเข้าฝักกันมากๆเหมือนกัน
อ่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ซาลิบา ที่เอากลับมาแล้วโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับอ่ะก็มาดูสถิติรายบุคคลกันบ้าง ปรากฏว่าฤดูกาลนี้ตัวรุกอาร์เซนอลโชว์ฟอร์มเทพกันทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเชซุสตัวใหม่เล่นได้ดีที่สุดแล้วนะครับทำไป
อืม
สาม ประตู สาม แอสซิสต์ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ก็ยิงไปแล้ว สาม ประตูนะครับ โอเดการ์ดสาม ประตู บูกาโยซาก้าโอเค อาจจะยัง no goal นะ ยังไม่มีประตูนะครับ แต่ก็ทำไปแล้วถึงสอง แอสซิสต์ด้วยกัน เบ็ดเสร็จเนี่ย ตัวรุกอาร์เซนอลสี่คนนี้ลงสนาม ห้า นัด ทำรวมกันไป เก้า ประตูกับสอง แอสซิสต์นะครับ ก็ถือว่าแบ่งเบาภาระกันได้ดี
จริงๆเป็นห้า assist ด้วยผมผมลืมนับของเชซุสไป
อืม อ่า
อ๋อโอเคนะครับ เป็นห้า แอสซิสต์นะ ก็ถือว่า <laughs> เป็นตัวเลขที่โหดมาก
จริง
อืม
ในเรื่องของการบุก
จริงจริง
เกมรับเองก็ต้องชื่นชมวิลเลียมซาลีบาครับที่เกริ่นเอาไว้ที่กลับมาร่วมทีมหลังจากปีก่อนไปยืมตัวกับมาร์เซยเนี่ยตอนที่อยู่ฝรั่งเศสเล่นดีโคตรกลับมาก็เล่นได้ดีเหมือนกัน มียิงไปแล้วนะครับหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ด้วยสถิติเกมรับก็โดดเด่นมากเคลียร์บอลเฉลี่ยนัดละ สามจุดสี่ ครั้ง ก็จะเป็นรองแค่กราเบรียลมาเกาเยสคนเดียวเท่านั้นนะครับแต่ที่เด็ดที่สุดของเขาเนี่ยคือการ ทำเกมด้วยตัวเองก็คือการออกบอลเขาผ่านบอลแม่นยำเนี่ย
อืม
เก้าสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีที่สุดของนักเตะที่ลงเล่นครบ ห้า นัดให้กับอาร์เซนอลนะครับรวมถึงการวางบอลยาวทำได้นัดละ
อืม
สามจุดสี่ ครั้ง ก็ดีที่สุดของผู้เล่น outfield ของอาร์เซนอลเช่นเดียวกัน ก็ถือว่ามิติเกมรับก็ส่วนหนึ่งมิติเกมรุกเนี่ยมีส่วนเยอะเหมือนกันนะครับ
อืม
คือมันสมดุลเลยนะตอนนี้นะ
สมดุลมากก็ถือว่าน่าจะยึดตำแหน่งกองหลังตัวขวาของทีมยาวๆไป
เบนไวท์ยังต้องโยกไปเป็นแบ็คขวา
อืม
ใช่
คิดดูสิ ฟอร์มของวิลเลียมซาลิบาเท่ากับว่าตอนนี้เกมรับใช้ได้เกมรุกดี
ดี
คำถามที่น่าสนใจที่เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อจากนี้ก็คือ
อืม
สรุปแล้วอาร์เซนอลฤดูกาลนี้ควรลุ้นประมาณไหน top four หรือว่าลุ้นได้ถึงขั้นลุ้นแชมป์ขวัญว่าไง
อืม คือห้านัดเนี่ยนะคือโอเคแหละถ้าถ้าดูจากคู่แข่งอย่างที่เราคุยกันว่า คือผมอะมองมองรูปเกมแล้วก็วิธีการเล่นเป็นหลัก
อืม
นะเรื่องของความใจสู้เรื่องของความพยายามเกมรุกเกมรับแล้วก็สถิติตัวเลขที่มันไม่เคยโกหกใคร
ครับ
อาร์เซนอลพัฒนาขึ้นจากฤดูกาลที่แล้วมากๆนะครับแล้วก็นักเตะแต่ละคนทั้งคนที่เซ็นเข้ามาใหม่หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่กับทีมอยู่แล้วเนี่ยอย่างมาร์ติเนลลี่
จริง
เหมือนกับ กลายเป็นคนละคนเลยนะความเฉียบขาดความเฉียบคนอะไรต่างๆกรานิตชาก้าเองเนี่ยก็ดูดีขึ้น
ครับ
อืม
ก็ทำได้ดีขึ้นนะครับคนที่มาตรฐานดีอยู่แล้วอย่างมาเกาเยสนะอย่างผู้รักษาประตูแรมสเดลเนี่ย
ครับ
ก็ยังคงความสม่ำเสมอของตัวเองไว้ได้
อือฮึ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาประกอบกันคือผมว่านัดแรกนัดสองเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันฟุกหรือเปล่า นะชนะได้นัดสามเริ่มแบบเฮ้ย
เออ
เริ่มมา นัดสี่นัดห้าเนี่ยผมว่ากล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าฟอร์มแล้วก็ผลงานผลลัพธ์ที่มันออกมามันมาจากฟอร์มการเล่นในสนามที่มันดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาจริงๆเพราะฉะนั้น
อือฮึอือฮึ
การจะมองถึงแชมป์เนี่ยผมผมยังคง พูดคำเดิมนะแม้ว่าหลายคนอาจอาจจะยังบอกว่าเฮ้ยเจอคู่แข่งมันอาจจะไม่ใช่ทีมใหญ่ทีมเล็กอะไรต่างๆ แต่ผมยังพูดเหมือนเดิมว่าผมขอรอดูเจอกับทีมที่แบบอยู่ในโซนลุ้นแชมป์ด้วยกันก่อน
อ่
อืม
อยู่ในโซนทีมใหญ่ด้วยกันก่อนว่า
า
ฟอร์มในลักษณะแบบนี้เขาจะไปสานต่อจะไปจะไปเจอกับทีมใหญ่ๆได้ดีขนาดไหน
อืม
อืม อืม
เพราะว่าในในฤดูกาลหนึ่งโอเคว่ามันเจอทีมใหญ่ไม่ได้เยอะหรอก
ผมเห็นเห็นด้วยครับ
ถ้าเกิดว่าคุณเก็บชัยชนะเก็บสามแต้มจากทีมที่เป็นรองกว่าได้หมด
ครับ
แต่คุณแพ้ทีมใหญ่หมดโอกาสเป็นแชมป์มันก็ยังมีอยู่นะถูกไหม
เออเพราะมันโกยแต้มไว้เยอะไง
ใช่แต่ถ้าคุณสู้ได้
อืม
คุณชนะได้หรืออ่ะไม่ต้องถึงขนาดชนะหรือแบบตบได้หมดหรอกแค่ต่อกรได้ดี ผมว่ามันก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าอาร์เซนอลอาจจะเป็นแบบเหมือนม้านอกสายตา
อือฮึ
ที่ลุ้นแชมป์ได้
เนี่ยถ้าดูจากโปรแกรมเนี่ย สัปดาห์นี้ไปเยือนแมนยู
อ่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็เกมลีกนัดต่อไปเจอเอเวอร์ตัน แล้วก็เจอเบรนท์ฟอร์ด เจอสเปอร์เจอลิเวอร์พูล
อืม อ่ะเนี่ยช่วงนั้นน่ะ
อันนี้จะเป็นช่วงนี้
อาจจะเป็นที่สัก สิบนัดแล้วถ้าเกิดมีทีมใหญ่เข้ามาผสมโรงด้วย
อืมอืมอืม
แล้วยังรักษาฟอร์มแบบนี้เอาไว้ได้ผมว่าจนถึงตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะมองเป็นการลุ้นแชมป์ได้
หนึ่งเดือนหลังจากเนี้ย
อ่าใช่แต่ตอนนี้ผมยังยังยึดคำเดิมว่าอาร์เซนอลควรโฟกัสไปที่การจบ top four ก่อน
แล้วผู้การมองว่าไง
อ่า ผมมองว่าการได้ขึ้นมาอยู่เป็นจ่าฝูงแบบนี้แล้วแล้วจะบอกว่าเขาไม่คู่ควรกับการลุ้นแชมป์ผมว่าก็ไม่แฟร์
อืม
อืม
เพราะมันมันคือชนะรวดอ่ะ <laughs> ก็ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งแล้วกันที่น่าจะขึ้นมาเบียดกับกับทีมเต็งเก่าๆได้ลิเวอร์พูลแมนซิตี้พวกนี้อาร์เซนอลก็น่าจะขึ้นมาเบียดสนุกเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่พี่ขวัญบอกก็ห้ามมองข้ามการเจอกับทีมที่เป็น big team ด้วยกันเพราะว่าการการเก็บแต้มกับทีมเล็กเนี่ยมันก็โอเคถือว่าทำได้ตามคาดได้ทุกๆเกมต่อเนื่องแต่การเจอทีมใหญ่แน่นอนว่ามันจะเป็น
อืม
challenge ที่ที่ยากขึ้นแล้วก็ ผมว่าเดี๋ยวต้องมารอดูกันก่อนช่วงบอลโลกอ่ะเพราะเดี๋ยวมันจะทยอยมาแล้วเดี๋ยวเจอแมนยูแมนซิตี้พวกนี้ลิเวอร์พูลก็จะมีให้เห็นกันถ้าเกิดยังสานโมเมนตัมช่วงก่อนบอลโลกได้
อืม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 
เอาเก็บให้เยอะที่สุดอ่ะหลังจากบอลโลกอาจจะมีความล้าความเหนื่อยมาเกี่ยวข้องแล้วเพราะนักเตะตัวหลักๆของเขาก็ต้องติดทีมชาติกันหลายคนอันนี้ผมว่าก็สำคัญกับอาร์เซนอลที่ต้องพยายามเก็บในช่วง
อืม
หนึ่งถึงสอง เดือนที่เหลือก่อนบอลโลกให้ได้ แต่สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งเกี่ยวกับทีมของอาร์เตต้าคือการ การรักษาความเป็นทีมเอาไว้คือเขาจะเขากำจัดพวก fringe player พวกนักเตะส่วนเกินออกไปแล้วไอ้พวกเนี้ย
อ่าที่เป็นปัญหา
เอ่อมันจะช่วยให้ทีมมีความกลมเกลียวกันมากขึ้นคือจะไม่มีเออมันจะเป็นสปิริตทีมที่ดีขึ้นไม่มีมุมมองแง่ลบแบบ
สปิริต
โค้ชไม่ส่งผมลงเล่นออกมาบ่นผ่านโซเชียลโซเชียลมันจะไม่มีคือทีมก็จะเป็นกลมเกลียวเป็นหนึ่งแล้วตัวใหม่ที่ซื้อมาก็ตอบโจทย์ทุกคนอ่ะเพราะฉะนั้นผมว่ามันคือปัจจัยทุกอย่างที่ส่งเสริมกันให้อาร์เซนอล มีโอกาสขึ้นมาเป็นเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ได้อีกทีมหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าแฟนๆอาร์เซนอลน่ะเขาอาจจะไม่ได้มองไปถึงตรงนั้นหรอกเขาก็พยายามจะเอาเป้าหมายแรกให้ได้ก่อนคือ
อืม
top four
สเต็ปไปเรื่อย
อืม
ใช่คือ
อืม
ไม่งั้นมันจะเป็นการโยนความกดดันให้นักเตะเกินไปครับคือเป้าหมายแรกอ่ะมันตั้งเอาไว้สวยๆแล้ว
อืม
ผมว่า top four ไม่ไกลเกินมืออาร์เซนอลหรอกถ้าเกิดยังฟอร์มนี้ได้ลุ้นแชมป์ค่อยเป็นเรื่องของผลพลอยได้เพิ่มเติมแล้วกันถ้าเกิดฟอร์มยังลากยาวต่อเนื่องแบบนี้
ผมใช้คำว่า ไอ้เรื่องของความคาดหวังเนี่ยมันเปลี่ยนกันได้ระหว่างซีซั่นนะ
ใช่
ไม่จำเป็นจะต้องแบบ fix อันเดียวเสมอไปเพราะว่าดูจากบทสัมภาษณ์ของเอดูที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับสื่อดังอ่ะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยความคาดหวังของอาร์เซนอลก็คือฤดูกาลนี้มันคือฤดูกาลที่ต้องติด top four ให้ได้
ครับ
มันยังไม่ใช่ step ว่าต้อง fight บังคับว่าต้องแชมป์สถานเดียวนะ
อืม
แต่ปีที่แล้วมีช่วงหนึ่งที่เกือบจะจบ top four ได้แล้วมาโดนสเปอร์แซงถูกไหมครับซึ่งถ้าเกิดปีที่แล้วจบ top four ได้นั่นหมายความว่าจะเป็น step ที่อาร์เซนอลได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเร็วกว่าที่กำหนดหนึ่งปี
อืม
สุดท้ายก็หลุดไปแบบน่าเสียดายแต่ปีนี้มันคือปีที่เขาตั้งความหวังจริงๆว่ามันควรต้องได้แล้วสำหรับ top four ซึ่งเห็นด้วยตรงกันกับทั้งขวัญแล้วก็ผู้การว่าช่วงแรกๆเล่นแบบไร้ความกดดันไปก่อนเมื่อฟอร์มกำลังดีไม่ต้องไปสนเสียงวิจารณ์บอกว่าดีใจเกินเหตุช่างแม่งครับไม่ต้องไปซีเรีย
อืม
ปล่อยไว้
สนะฮะชนะเฉพาะทีมเล็กไม่ต้องไปซีเรียสเชลซีผมเนี่ยเจอลีดก็แพ้เจอซาแธมป์ตันก็แพ้มันไม่จำเป็นต้องเป็น Big Six ก็ได้ที่จะต้องแบบมาพิสูจน์ศักยภาพได้เสมอไปแต่ตอนนี้เล่นแบบไร้ความกดดันมองเอาเป้าหมายหลักของตัวเองก่อน top four แล้วผมว่าความคาดหวังมันเปลี่ยนกันได้ระหว่างซีซั่นผมถามง่ายๆเลยปี สองพันสิบห้า สิบหก เลสเตอร์ซิตี้อ่ะก่อนเริ่มต้นฤดูกาลอ่ะใครจะไปคิดว่าจะเป็นแชมป์
จริง
ใช่ไหมแล้วคนมองแค่ว่าหนีรอดตกชั้นให้ได้ก็พอเพราะปีก่อนนั้นเขาหนีตกชั้นมาก่อนพอเริ่มซีซั่นมาสักพักเอาว่ะฟอร์มมันดีกว่าเล่นแบบนี้มันไม่น่าตกชั้นแล้วแต่เล่นไปสักพักมันไม่ใช่แค่จะหนีตกชั้นแล้วว่ะ
ความคิดเปลี่ยนละ
มันยี่สิบนัดกว่าๆเนี่ยเฮ้ยมันยังนำจ่าฝูงอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามณตอนนั้นค่อยไปเปลี่ยนความคาดหวังทีหลังก็ได้
อืม
และสุดท้ายอ่ะเลสเตอร์ความคาดหวังก่อนเริ่มต้นซีซั่นปีนั้นคือขอแค่ไม่ตกชั้นแต่คุณนำจ่าฝูงมาจนถึงนัดที่สามสิบห้านัดที่สามสิบหกอ่ะจะบอกว่ากูไม่ลุ้นแชมป์
อืม
มันก็ไม่ใช่
เออ
ถูกไหมอาร์เซนอลเองก็เหมือนกันอาร์เซนอลตอนนี้เล่นแบบไร้ความกดดันไปก่อนเอาเอาความคาดหวังตัวเองก่อนสักสิบนัดผ่านไปสิบห้านัดผ่านไปยี่สิบนัดผ่านไปถ้ายังอยู่ในกลุ่มหัวตารางอันดับหนึ่ง สอง สามคุณไปเปลี่ยนความคาดหวังตอนนั้นก็ไม่สายแล้วไปเปลี่ยนทีหลังตอนนั้นผมว่าแรงกดดันมันจะไม่มากเท่าตอนนี้ด้วยเพราะว่า
อืม อืม
ต้องต้องยอมรับยอมรับอย่างหนึ่งว่าอาร์เซนอลที่ผมดูเกือบทุกนัดนะเล่นดีเล่นน่าประทับใจเกมรุกดีมากแต่จุดที่ตั้งข้อสังเกตก็คือสภาพจิตใจของตัวรุกที่เล่นดีแบบนี้แต่เป็นแก๊ง young blood หมดเลยนะ
อ่าฮะ
อายุน้อยระยะยาวเราต้องรอดูว่าถ้าเกิดมันมีแรงกดดันเข้ามา
อืม
จะแบกรับได้ดีขนาดไหนถ้าทำได้ก็มีโอกาสลุ้น step by step มอง top four ถ้าอนาคตดีค่อยหวังถึงแชมป์
ใช่แล้วมันมันจะมีช่วงที่แต่ละทีมเนี่ยก็จะต้องเจอกับทางทางแยกแล้วก็ต้องเลือกนั่นก็คือพอต้องลงแข่งในเวทียุโรปด้วย
อืม
อาร์เซนอลเนี่ยเตะยูโรปาลีก
ครับผม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าฟอร์มยังเป็นแบบนี้สมมติผ่านไปสักครึ่งซีซั่น
อืม
นะสักอ่าสิบห้ายี่สิบนัด
ครับ
จนถึงตอนนั้นอาร์เซนอลต้องเลือกแล้วว่าคุณจะเอายังไงคุณจะโฟกัสไหนคุณจะโฟกัสยูโรปาลีกที่มันสามารถเลือกได้ว่าโอ้ถ้าเป็นแชมป์เนี่ยมันมันมองไปถึงการการันตี
ต้องโฟกัส
ยูซี
โควต้า
แอล
แต่ถ้าตอนนั้นในลีกคุณชิวๆมากเลยอะ top four ไม่น่าหลุดคุณทิ้งยูโรป้าได้นะ
อ่า ใช่คืออย่างที่บอกว่ามันต้องมันต้องไปทีละเกมอ่ะมันต้องไปทีละเฟสไปทีละขั้นตอนมากกว่าคือจนถึงตอนนี้เนี่ยเราเรา
ใช่
เรารู้สึก happy แทนแฟนอาร์เซนอลนะเพราะว่า
จริงจริงจริง
ห้า นัดเนี่ยคุณได้เห็นพัฒนาการผมว่าในแต่ละนัดเลยอ่ะ
ครับ
มันมีจุดที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
โดยเฉพาะอ่ะอย่างในเกมวิลล่าเนี่ยเราเห็นการ rotation โลกองก้าที่ตอนแรกรู้สึกว่าแบบ
ไม่ไหวนะไม่น่ารอด
น่าจะจบแล้วน่าจะโดนปล่อยหรือน่าจะไม่ได้ใช้ก็ลงเล่นได้นะ
เออ
เล่นได้ปรับตัวกับเพื่อนได้นะครับ หรือว่าตำแหน่งอื่นๆการ rotation เนี่ยขุมกำลังในเชิงลึกดีขึ้น
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆอืม
แบ็กซ้ายเนี่ยชัดมาก ปีที่แล้วตัวจริงคือเทียนี่พอเทียนี่ลงไม่ได้เป็นใครนูโน่ตาวาเรสแต่ปีนี้ตัวจริงเป็นซินเชนโก้ถ้าซินเชนโก้ลงไม่ได้เป็นใครเป็น
อืม
เทนี่
เทียนี่เนี่ยอันนี้แค่แค่แบ็กซ้ายอย่างเดียวก็เห็นชัดแล้วว่าขุมกำลังเชิงลึกเขาดีขึ้นจริงๆ
ครับ อ่ะ
ใช
เห็นพัฒนาการแล้ว
่
เดี๋ยวอีกไม่นานจะเห็นอ่อนนุชแล้ว
มุก
ใกล้ๆอ่ะ
คนละแบบ
มุกนี้นี่โค้ชแอคกับกันโตน่าเล่นบ่อย
เออครับผมอ่ะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่คือทั้งหมดครับของเจาะประเด็นในวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา
ครับ
อีกรอบหนึ่งนะครับ น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับดื่มอีกสักทีนึง
ครับ
ปิดท้ายรายการหน่อย
เอาเหรอ
อ่า
มันจะทะลุนะอ่า ผมให้เป็นจอเขียวเข้ามานะครับ
อ่าดื่มอีกสักทีนึง
โอเค
นี่
อือหือ
สุดยอด
สดชื่นช่วงท้าย
เออนะครับ แล้วก็อย่าลืมธนาคารกสิกรไทยนะครับ กับบริการสินเชื่อส่วนบุคคล Dolphin Money ครับผมนี่ก็สมัครง่ายๆครับ ผ่านแอปของ Dolphin ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เอกสารดอกเบี้ยแค่ สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ แล้วก็สามารถอนุมัติปั๊บเนี่ยรับเงินทันทีครับ ก็เบิกถอนได้ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทยนะ
จ้ะ
แล้วก็หรือว่าสแกนครับผ่านร้านค้าที่รับชำระผ่านแอป Dolphin ก็ได้นะครับ ไม่ใช้ก็ไม่เสียดอกเบี้ยเอาไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนี่ครับ เครื่องสำรองไฟเซอร์คอนครับ เครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech ครับ รุ่น HyperMax Gaming ยู พี เอส ตัวเทพครับสำหรับคอเกมแบบไม่มีสะดุดนะครับ ระบบสำรองไฟคุณภาพสูงเทคโนโลยีรูปคลื่นบริสุทธิ์ Pure Sine Wave เพื่อการปกป้องอย่างสมบูรณ์แบบ ป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากอย่างเต็มประสิทธิภาพ เครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech จัดจำหน่ายโดย Ingram Micro หาซื้อได้แล้วที่ Banana ทั่วประเทศหรือว่าออนไลน์ครับ เจ ไอ บี นะ Lazada Shopee Shop at ยี่สิบสี่ ครับ Unitech The Power Back Up to the Future ครับผม
ครับ
ครับ
ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้หมดหน้าที่ของเรา สาม คนแล้วครับ เจาะประเด็นกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์ เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ ยูนิเทคพลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด